สวัสดีครับพี่น้องครับมาแล้วครับเห็ดเผาะเห็ดเผาะตามคำสั่ง แฟนคลับ FC เพิ่นสั่งมา5 โล 5 กิโลพี่น้อง5 กิโล นี่ให้คุณแม่จัดการนี่แหละมีหอดแมงดา มีหอดแมงดาครับผู้ใดสนใจ แมงดา เห็ดเผิงก็มีแม่นะคุณ เห็ดเผิงก็มีพี่น้องพุ่นอยู่ทั้งพุ่นครับเห็ดเผิงแต่ตอนนี้เอาเห็ดเผาะให้อ้ายไส้เพิ่นก่อนเพิ่นสั่งมาทางสมุทรสาคร5 โลนะแม่เด้อ เห็ดเผาะ5 กิโล เนี่ยอีแม่เราซื้อลูกศิษย์น้ำตะกี้นะครับตอนจันลอยขายลูกศิษย์นะครับแล้วก็เนี่ย สาวสวยแห่งเมืองเขมราชนะครับนั่นเอาร่วมกันสองเจ้าเนี่ย สองเจ้าเนี่ยผู้ละ2 โลครึ่งเด้อ เนี่ยสองเจ้าเนี่ย
ข่อยเอาหยังมาเดี๋ยวข่อยนะ
<laughs> แล้วก็มีกบอีกครับพี่น้องกบจันลอยสิเอากบอีก5 โลนะครับลูกพี่เพิ่นสั่งกบมา5 โลแต่ว่าเฮ็ดเป็นสุก เฮ็ดเป็นแห้งเฮ็ดเป็นแบบว่าประมาณว่าอบไปนะครับเห็ดเผาะได้ก็สิล้างออกดีๆแล้วก็สินึ่ง
แบบนี้อึ้งอบจ้ะอึ้ง
อึ้งอันนี้อึ้งแห้งแล้วแม่เนาะ อันนี้อึ้งแห้งครับอีแม่แล้วว่า อันนี้คืออบเรียบร้อย
อบเรียบร้อย
แห้ง อึ้งพี่น้องครับนี่นะครับผู้ใดอยากได้ ผู้ใดสนใจก็ทักทายกันมาหาจันร้อยกับอึ้งแห้งสำหรับปลาแดกก็มี เมื่อวานนี้มีพี่น้องถามว่าปลาแดกมีบ่มีครับมีครับปลาแดกตอนมีนะพี่น้องเด้อนะครับอันนี้คือ อันนี้เขียดอีโม่ แล้วก็เขียด ขายาวนี่คือเขียดบักจิกแล้วก็เขียดบักเหลืองนะครับ บางท่านอาจจะไม่รู้เขียดบักเหลืองเป็นยังไงนะครับมันจะตัวเหลืองๆคล้ายๆกับเขียดตาปาด คล้ายๆกับเขียดตาปาดแต่ว่ามันจะตัวเล็กกว่าเขียดตาปาดมือมันจะไม่เหมือนกันกับเขียดตาปาดนะครับมันคือเขียดบักเหลืองหลังเหลืองๆครับถ้าหลังเขียวๆเขาเรียกว่าเขียดบักจิก เขียดแห้งทำไมเนาะ <laughs> โอ้ยมาซื้อเห็ดเพาะอะไรไปหอดเขียดมันบาดนี่ พี่น้องข่อย2 โลครึ่ง ทั้งนั้น กบ5 โลครับแม่กบ5 โลเด้อ เดี๋ยวเอาเห็ดเพาะก่อนเด้อไอ้เด้อนะครับสำหรับไอ้ไส้นะครับที่เพิ่นเบิ่งคลิปว่าเพิ่นอยากได้เห็ดเพาะ5 โลนะครับจารอยจัดให้มื้อนี้เห็ดเพาะ5 โลแล้วก็กบอีก5 โลแต่ว่าสิเอาไปให้เฒ่าแม่เล่าล้าง แล้วก็นึ่งแล้วก็ใส่ซองฟิตไว้มื้ออื่นจารอยก็สิแพ็คใส่ลังใส่กล่องส่งเคอรี่ นะครับอย่างเร่งด่วนเพราะว่าขันเฮาไปยังสดๆจังซี่ผมยันมันเน่าก่อน เฮาต้องไปนึ่งก่อนนะแม่เนาะ ล้างร้อนๆแล้วก็นึ่งเฮ็ดเป็นถุงใส่ซองฟิตไว้นะครับ เดี๋ยวสิให้เฒ่าแม่อยู่เฮือนเฮ็ดให้นะครับผมอ่ะตัวนี้ได้แล้วเนาะ5 โลเนาะ นี่ครับ5 โลพี่น้องครับจวดจาดฟาดบึ้มผู้ใดอยากได้สั่งมาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจานลอยสิจัดการให้เอาไปล้างร้อนๆแล้วก็นึ่งให้พร้อม5 โลเดี๋ยวไว้ก่อนก่อนไปเอากบก่อนนะคุณแม่นะเดี๋ยวคุณลูกไปเอากบก่อนได้แล้วบ่ให้แม่แล้วบ่
ให้ละจ้า
นี่อยู่ในกระกองจุนพูนพี่น้องเอ้ย เห็ดพอนะครับเด้อให้เบิ่งดีๆนะครับบ่แม่นแมงจีนู่นเด้อเนี่ย <laughs> มาพี่มาพี่มาเบิ่งกบนะพี่แม่ นี่ครับพี่น้องครับกบได้แล้วอีแม่จักโลแม่กบบ่5 โล
5 โล
นี่ครับกบพี่น้องกบหน้า
กบหน้า
บ่เป็นกบเลี้ยงนะพี่น้องกบหน้าครับเพราะว่าเขาเลี้ยงไว้ในหน้านะครับมันเลยเป็นกบหน้า <laughs> เป้าไป
พอดี2 โลขีด
กบหน้ากบหน้า5 กิโลนะไม่ใช่2 โลนะแม่
พอดี3 โล
อ๋อ5 กิโลโลเท่าไหร่ก็
180
180เด้ออ้ายไส้เด้อบ่แม่น150จานร้อยลำผิดก่อน นะครับ
กบเลี้ยงไว้
ทักไปหา อ้ายวัน150ว่าซั่นบ่ได้แท้180เอ้าบ่เป็นหยังจัดให้อ้ายไส้ได้คือเก่านะครับว่าแต่สั่งมาน้องนุกจัดให้อ้ายเอ้ย สิเฮ็ดอบแบบว่าปิ้ง ย่างพ่อมันซ้ำใดซ้ำหนึ่งเนี่ยให้มันแบบว่าบ่ให้มันเน่าผมก็สิแพ็คใส่กล่องนะครับสำหรับกบนี่5 โลบ่รู้ไหม อืดพุ่นน่ะ
ตัวนี้ 2 โลตัวนี้
อันนี้แค่2 โลนะพี่นะ
ตัวนี้3
อันนั้นตัวนั้น3เนาะแม่
3 โล 3 ขีดบ่ได้ 2
อันนี้ 3นะครับ อันนี้3 โลอันนี้2 โลครับรวมไปแล้วเป็น5 โล นะครับเดี๋ยวเขาเมื่อบ้าน อันนี้เพิ่นแถมให้3 ขีดบ่ มีแถมให้พ่อพี่น้องครับแถมให้3
<laughs>
ขีด ดีใจขนาดเพิ่นแถมให้3 ขีด ก็สั่ง 5 โลเนาะก็มันเกินมากก็แถมซะแล้ว
แล้วกินไหนอยู่ดอก <laughs> จับออกว่าไรเดียว
180ลูกก็ให้แล้ว180ก็ว่าที่แรกลูกก็เป็น103 150ได้แล้วพี่น้องครับ185 โล จัดให้อ้ายไส้นะครับกบ แน่นะพี่น้องครับ
เฮ็ดเพิงว่าไว้
กบเฮ็ดเพิง
นี่ถุงละ 100จ้า
เพิ่นบ่ได้ว่าจังไดแม่เฮ็ดเพิง แต่ว่าได้กบกับเห็ดเผาะ ไปก็เด้อบัดนี้ เงินบ่ทันได้จ่ายซ้ำไปอัดลาดพี่น้องเอ้ย <coughs> นั่งอยู่นี่ล่ะเมื่อย ผ้าปิดจมูกก็ฮัดหูดังแห้ง <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตจ่ายเงินเพิ่นก็สิเข้าบ้านบัดนี้ก็ไปให้เฒ่าแม่เฮ็ดนะครับ เฮ็ดเตรียมส่งให้อ้ายซ้ายเพิ่นผู้เพิ่นสั่งมานะครับ อย่างละ5 โล กบ5 โล เห็ดเผาะ5 โลนะครับผมอ่ะนี่คือตลาดของป่าริมโขงพี่น้องผู้ใดสนอกสนใจหยังก็สั่งมาได้นะครับเดี๋ยวจะร้อยจัดให้คือกันนะครับผมมาส่งบักแง้วแล้วก็เลยรวมมานี่เลยนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีเห็ดเผาะ มีเห็ดเผึ่ง มีบักหอยมีอึ่ง
นี่ได้หอยสด
ครับมีบักหอยสดอีแม่ละวันน่ะ หอยสด มีอึ่งมีแมงดานำ นะครับแมงดาก็มีหอมๆ นะครับแต่แมงดาเขาต้องจี้เอาซะก่อนนะแม่เนาะ นี่ครับแมงดา แล้วก็อึ่งแห้งนะครับอึ่งแห้งก็มีพี่น้อง นี่
อันนี้เขียด
ดอกกระเจียวก็มีคุณแม่น่ะดอกกระเจียวก็มี
จ้า80 บาทจ้ะ
นี่ครับอึ่งแห้งก็มีดอกกระเจียวก็มีมีเบิดเลย นะครับปลาแดกตอนอยู่ฝั่งพุ่น พุ่นครับปลาแดกตอนนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเข้าบ้านเดี๋ยวไปให้คุณแม่เฮ็ด นะครับเดี๋ยวติดตาม กันดูว่าจะทำยังไงแปรรูปยังไงถึงจะไม่ให้มันเน่านะครับผมพี่น้องครับไปเข้าบ้านน้ำกันพี่น้องครับเดี๋ยวให้ต่อแม่เฮ็ดอยู่เฮือนนะครับผมจวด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  เพราะตลาดริมโขงได้ของให้พี่น้องครบแล้วสิได้เข้าเมื่อครับพี่น้องครับเอาไปจวด ฮอดแล้วพี่น้องฮอดบ้านแล้วบัดนี้เฮ็ดเพาะ เห็ดเพาะฮอดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยเห็ดเพาะ5 กิโล นะครับลูกพี่มันสั่งมา5 กิโลเดี๋ยวจะมาให้ ต่อแม่เห็ด โอ้กบ กบกบกบ เห็ดเพาะเจ้าเสียจังไหนนี่กบ5 โลคือกันครับพี่น้องครับ ไอ้เพิ่นสั่งมา ให้เฮ็ดส่งไปให้แน่ว่าสั่นเพิ่นว่า นะครับอ้าวฮอดบ้านแล้วพี่น้องหลังจากไปตลาดมา มาเอาเร็ว เฮ็ดจังไดไปลงให้เฮือนนะโหเลยจังไดเนี่ย
โอ้ยไปจะเอาไปให้กู
เดี๋ยวจะหิ้วไปซะนั่นอ่ะ เอาใส่รถไปเฮียน เอาเดี๋ยวไปลงเฮือนให้ยายครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ด กบ กับเห็ดเพาะ กบกับเห็ดประมาณว่ากับบ่แห้งแล้วเทื่อเพิ่นสิต้มสิหยังนี่แหละ
ไว้ ต้มได้พันโอบ
เฮาอบไปเทื่อเพิ่นอยากเฮ็ดแนวกินแนวอื่นนี่แหละ กบ5 กิโล นะครับแล้วก็มี เห็ดเพาะ5 กิโลว่าซั่นเพิ่นว่าอ้าวเดี๋ยวให้เฒ่ายาย นะครับไปเฮ็ดให้อ้าวอันนี้ 1,000 บาท จัดให้ค่าทำอันนี้ค่าทำนะ ค่าทำ เห็ดเพาะแล้วก็ อันกบไอซี่เฮ็ดซอยยายเด้อ เฮ็ดเป็นบ่ไอซี่ ไปเดี๋ยวไปให้อยู่เฮือน อันนี้อยู่ศาลากลางบ้านนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวให้ยายเพิ่นไปเฮ็ดให้นะครับเฒ่าแม่ของจานร้อยนี่แหละพี่น้องนะครับ ให้เพิ่น1,000ให้เพิ่นเฮ็ดให้เลยเด้อไอ้ไส้เด้อ สำหรับไอ้ไส้ที่ บอกว่า มีกบกับเห็ดเพาะ นะครับจัดไปนะครับ ให้เพิ่นเฮ็ดให้เดี๋ยวมื้ออื่นจานร้อยสิไปส่ง นะครับผมนะสำหรับ เทิงเห็ดเพาะเทิงอึ่งนะครับเดี๋ยวให้เฒ่าแม่เพิ่นไปเฮ็ด นะครับ ค่าจ้างเฮ็ด1,000นะครับเอาเงินไหนแล้ว <laughs> ยายไหมเจ้าบ่รับเฮ็ดเอา เนี่ย
บ่ได้
1,000 บาทให้ไปเลย
รับบ่ได้ค่าเลี้ยงงัว
<laughs> บ้าพี่น้องเงาบ้านนี่ เคลื่อนรถเอาไปไว้เฮือนจานร้อยบ่ละพี่น้องครับถ้าแม่เมื่อแล้วนะครับ อยู่ร้านอ้อมบ้านนะครับ
ล่างแล้วก็นึ่ง
เฮ็ดโรเดอร์บัดนี้สองเฒ่าเจ้าอยู่เฮือนนี่ละบัดนี้พอดีเลยมาฮอดเฮือนมีสองเฒ่าอยู่น้ำกันพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเฮ็ดปันกันละเงินบัดนี้เพิ่นว่า <laughs> แน่นอนเลยผู้นึงก็ใส่ขี้ผู้นึงใส่ขี้กบเฮ็ดแห้ง
ใส่ขี้แล้วก็เกลือ
ผู้นึงก็เฮ็
ถังเฮาก็มี
ดเพาะนั่น
ไปเอามาเฮาสิเฮ็ดเดี๋ยวนี้
อ้าวซอยกันซะนะอ้าวเริ่มงานแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ <laughs> เด็กน้อยเอาน้องนั่นเด็กน้อยเอาน้องเด้อสองคนเนี่ย
ค่ะเอาเงินหายให้เจ้าบาท
เอาเงินให้20 บาทพร้อม จ้า จ้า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 โอ้ยจะมันมวนเนาะ
ม่วนเขาสิจักหยังไปน้ำกูผลสองคนน่ะกูว่าอย่าไปเล่นน้ำอย่าไปเล่นน้ำอามาเดินเฉยเฮาสิเฮ็ดให้เดินดิ
<laughs> เอาเฮ็ดรับกันสองเท่า อึ่งกับเห็ดเผาะนะครับแฟนคลับ FC เพิ่นอ้ายซ้ายเพิ่นอยากได้นะครับก็เลยสิให้
ก็เน้นบ่ยาก
มาเบิ่งนำกันพี่น้องกบนี่ก็เป็นกบนา กบนา กบนา
แต่กบหน้า
นี่ครับ
ผักกระแยงนี่บ่เอาบ่
เราว่าจะได้ผักติ้วอยู่สิไปใส่อัน
ว้ายผักติ้วมันสิอึดพุ่น
อันนี้ผักติ้วเพื่อนแม่นบ่
เดี๋ยวพุ่นละบัดยามเฮาแพ็กกล่องแพ็กกล่องแพ็กลังแล้วเฮาจังเอาใส่โอ้นั่นยายยายยายโอ้โอ้ไล่โอ้โอ้ไปหมดแล้ว
เขาบ่ได้หักขาได้อีนี่
โอ้โอ้นี่นี่นี่
เฮ้ยเขาบ่ได้หักขา
<laughs> กบกระโดดไล่แล้ว
ไปแม่ แล้วพวกเขามาไม่แดง
<laughs> ท่านบ่ยาย ไล่กบเลยไม่ยายนั่น เสียโอ้พุ่นพุ่นพุ่น เออเออนั่นละเออเฮ้บ <laughs> ไล่อีหลี <laughs> แกถุงออกเต้นดงเลย <laughs> เป็นไงยายได้อยู่ตัวนี่โอ้ เกือบบ่ได้กินเนาะ
ผักติ้วเอาผักอันนั้นยังก็เครื่องถุงสิเอาให้เบิดหั่น
เออจังเอาผู้อื่นพุ่นละมื้อนี้บ่ทันอันนี้มื้อนี้เฮ็ด
เฮ้ยเคียงมาเรื่องเล็กหน่อยหักเด้อเด้อ
มื้อนี้เฮ็ดตัวนี้ซะ
ใครออกมาต้องหัก
กบยังก็เต้นดงเดงดงเดงไปยาย ค่อยๆเบิ่งเด้อเจ้าเด้อ
เอาที่ละตัวสิได้
เออ
เอามาเฮ้ยเอาเขียงมา
ผักกะแยงก็มีพี่น้องบักหอยก็มี แกะถุงกบออกจะได้ยังเต้นมาที่สุดแดนมาได้ไหม
โอ้ยครับกบหาพาก็บ่บอก
เอากบเขาเจ้าเลี้ยงเขาเจ้าอัน เขาเจ้าบ่แม่นเขาเจ้าเลี้ยงเขาเจ้าหยังก่อนเขาเจ้าอัน
ใต้
ไต่มาล่ะเขาเจ้าบ่ได้หักขา
หักขาได้
กบหน้านั่น
ใส่ทั้ง
มันบ่คือกบเลี้ยงได้คันกบเลี้ยงนี่ยังว่ามันบ่แข็งแรงปานใดได้กบเลี้ยงมันเต้นบ่แห้งอันนี้ฟงดงๆไป
ใส่อยู่ลุ่มจังไงเฮ้ย
แนวกบไปได้ไต่มาเนาะก็เป็นจังซี่แหละเนาะคันกบเลี้ยงมันสิแห้งปานนี้ เอาจัดการแล้วเด้อสองเฒ่าปล่อยให้ซ้ำนี่ละ เฒ่าลุยกันแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่หลังเฮือนใหญ่นะครับเฮือนของเฒ่าแม่อาจารย์ร้อยนะครับพี่น้องจอดรถอยู่ทั้งหน้าพุ่นเลยเอา กบกับอันอึ่งกับหยังก็ล่ะกับเห็ดเผาะมาให้เพิ่นเฮ็ด นะครับบรรยากาศยามมื้อแลง นะครับเอาเดี๋ยวมื้ออื่นจังสิส่งให้เด้ออ้ายซ้ายนะครับแฟนคลับ FC หรือว่าผู้ใดอยากได้เห็ดเผาะอยากได้ ปลาแดกอยากได้กบอยากได้หยังก็สิลองเฮ็ดให้นะครับนี่ตอนนี้เพิ่นสิเฮ็ดแห้งแล้ว นะครับนั่นเริ่มเฮ็ดแล้วครับพี่น้องอ่ะคลิปนี้ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับสบายดียามมื้อแลงครับผมบ๊ายบายครับเด็กๆบ๊ายบายเด็กๆบ๊ายบาย
เอาออกไปตั้งหางเนี่ยเขาสิเอาหมก